กลับมาแล้วติอ้าย
มาไว้
มามามากินข้าวเร็ว
โอ้ หาก กันมาจะโดนปานใ
ที่อ้ายมีจั่งซี้
เดี๋ยวค่อยบอกอ้ายนี่กับเขามันสิเย็นเบิดก่อนนี่
ด
แต่ว่า
เอาไว้ก่อนนี่มันสิเย็นเบิดแล้ว แล้วมื้อเนี่ยน่ะ
บ่แดกอะไรมันเย็น
ยุ้ยเฮ็ดของโปรดที่อ้ายมักพร้อม
ว่า
นี่ ของมักอ้ายเลย ตำบักหุ่งก่อนดีกว่า ยุ้ยตำสุดฝีมือเลย แซ่บบ่ <laughs> ไอ้นัท
อ้ายอยากให้ยุ้ยลืมอ้ายเถาะ แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับผู้ใดก็ได้ที่มันดีกว่าอ้าย อ้ายขอโทษกับซุเรื่อง
ไอ้นัทไอ้นัท ไอ้นัทไอ้อยู่ไสอ่ะ ไอ้นัท
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
มาพี่เร็วกลับบ้าน
กลุ่มเครือข่ายสังคมออนไลน์
มันเกิดหยังขึ้น
ว่าแต่คนอื่นเนี่ยนี่
อ้ายคือหนีไปแบบนี้
กลุ่มเครือข่าย มันใหญ่นะเนี่ย
กลับมาบอกกันให้รู้เรื่องเถาะ
มันใหญ่อยู่นะเนี่ยกลุ่มเครือข่าย
ยุ้ยฮักอ้ายเด้อ
โอ้โอ้บ่ได้บ่ได้ได้อยู่ ได้อยู่มันมีทนายพร้อม ใครอยู่ว่าโนมีสมมุติ เอาเข้ามาถืออยู่ มั่วบ่ได้ใส่ ตอนนี้ยังบ่รับสาย ไล่อะไรอันนี้ได้เนาะ
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ไอ้ ว่าบ่ให้ ตบปากเลยบ่ให้ค่อยเสีย ของกูไม่ใส่
ไอ้นัท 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 ไอ้อยู่ไสอ่ะ ไอ้ออกมาบอกกับยุ้ยให้มันรู้เรื่อง ยุ้ยฮักอ้าย ไอ้นัท ยุ้ยฮักไอ้นัท ไอ้นัท ไอ้นัท ยุ้ยยุ้ย
ยุ้ยทนอยู่หม้องนี้บ่ได้อีกต่อไป มันมีแต่ภาพของอ้ายณัฐเต็มไปเบิดซุหม้อง ทั้งทั้งที่รู้ว่าอ้ายณัฐทำร้ายยุ้ยคักปานใด แต่มันก็เฮ็ดใจลืมอ้ายณัฐบ่ได้จักเทื่อ
ยุ้ย ยุ้ย
ตา ยาย
มาจะเถื่อ ยายก็ได้ โอ้ยลูกแม่ ลูกยายก็ดีใจหลายลูก นัดก็บ่มาหายายจักเถื่อ นัดมันก็คนทำมาหากินลูกเอ้ย
ไอ้นัทเลาบ่ค่อยว่างยาย เลางานเยอะ
แต่ละมื้อที่ผ่านมามันก็ดี มันมีอิหยังให้เฮ็ดหลายอย่าง บ่ต้องคิดอิหยังหลาย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยุ้ย จะเป็นข้ามไปปะอะ
เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้ ที่ผ่านมามันก็แค่5 ปี
ยุ้ย ยุ้ย ยุ้ยเป็นหยังเฮ็ดแบบนี้ ยุ้ยยังมีอ้ายอยู่
ชีวิตมีความสุขขึ้นหลาย คิดว่าเจ้าของลืมเขาได้ มันบ่รู้สึกเจ็บอีกแล้ว มันผ่านไปแล้ว
ยุ้ย เราเป็นแฟนกันเนาะ
บ่เป็นหยังเด้อ ถ้ายุ้ยยังบ่พร้อม ก็บ่เป็นหยัง ถ้ามื้อใดคิดว่าเราบ่ใช้ จั่งเอามาคืนก็แล้วกัน
ได้เท่าไหร่เนาะให้เท่าไหร่ ให้ว่าบ่ได้ป่า ค่อยเสียไว้ป่าเสาข้านบ่ได้บ่ได้ เอาถ้วยกาแก้ว่ะว่า ตอนนี้ยังบ่รับสา
เฮ็ดคือจังบ่ใจนี่ล่ะ
นั่นล่ะ เป็นยัง
บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่เว้า
มา เงยละนะ
น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไปกับไผ
โอ้ยฟังบ่ค่อยม่วนเลย นี่ฟังอ่อยเลยดีกว่าม่วน
ทั้งที่เฮาคบกันมาดน
มาดน เป็นยังกันนี่บอกกันแน
มีหยังกันหาสิบอกกันแน่
่
บ่แม่นปล่อยทิ่มป่า
ลอยทิ่มป่า
ให้ใจกำพร้า
ใจกำพร้า
ควา
ความ
มฮัก
หัก
อ้ายค่อยๆห่างเหิน
ไปค่อยๆห่างเหิน
น้องได้พอเผชิญ
ได้ค่อยพ่อเผชิญ กับเงา
กับความเหงา
กับความเหงา
อ้ายลอยไปมีเขา
สงสัยไปว่าไรวะ
แล้วมาบอกเลิกเฮา
เอาไอ้เรื่อยดีกว่า
มื้อนี้สิขอคืนดี
เอาคือเป็นภาษาอังกฤษวะ เอาไปตบปากแล้วผมว่า มาแล้ว มาแล้วครับ เพลงประจำตำแหน่ง
Nuestro cerebro se hundía como no lo había hecho nunca.
มาแล้วครับมาแล้วครับเพลงออยเลอร์นะฮะ เป็นการเปิดร้านค้านายอดิเทพธานีนะฮะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 701/28 ถนนประชาอุทิศตำบลพระธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร 47,000 นะ รถถนนประชาอุทิศฮะ
เขาบ่ได้ฮักบ่ได้สนบ่เคยใส่ใจอ้ายยังหลงงมงายคิดว่าเขาสิคืนกลับมา น้องจอบส่องแนมอ้ายทุกเวลาพอสิฮู้ดอกว่ามันสิจบจั่งใด ฮู้ก็ฮู้อยู่ว่ามันเป็นคนเจ้าชู้อ้ายก็ยังฮักเขาอยู่น้องละงึดหัวใจ ซัวซัวบัดแห่งมักคือไปมักพี่บ้าเมื่อใจน้องนี่งามพอตายบ่พอได้แก่เลยน้องแลนนำเขาพระบานเด็กน้อยให้ไปซื้อไอติมให้นำเขาจนตาปิมปริมปริบอเจ้าสิบอเจ้าสิบอเจ้าสิบอคืนมา ปล่อยเข้าไปโลดสายอย่าไปเสียดายหักห่างห่างหลุดลอยไปจื้อแน่ใจจะไปเสียเวลาบอกฮักคงบ่ตายแค่เสียใจที่เขาใจละปาดความเจ็บลึกเข้าไปให้หายใจอยู่ สำนีบ่พอตาย น้องก็ว่าแล้วตัวคนสัวๆคือมันบ่ดี งามก็บ่งามพอดีเฮ็ดทีวีปันขี้เกียมไข่ อ้ายบ่ต้องไปสนฮักคนจนกับน้องก็ได้ถึงหน้าตาสิบ่ดีปานใดแต่หีน้องมันใหญ่อีหลี แลนนำเขาเพราะปานเด็กน้อยให้ไปซื้อไอติมให้นำเขาจนตาปิมปริบึมกันบ่เจ้าสิบ่เจ้าสิบ่เจ้าสิบ่คืนมา ปล่อยเข้าไปโลดสายอย่าไปเสียดายหักห่างห่างหลุดลอยไปจีแน่ใจอย่าไปเสียเวลาบอกหักแล้วคงบ่ตายแค่เสียใจที่เขาใจละฟาดความเจ็บได้จิ้มเข้าไปให้หายใจอยู่ สำนีบ่พอตาย แลนนำเขาเพราะปานเด็กน้อยให้ไปซื้อไอติมให้นำเขาจนตาปิ้นปริมปริบาเจ้าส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 ิบึงมา ไปโลดสายอย่าไปเสียดายหักห่างห่างหลุดลอยไปที่แน่ใจอย่าไปเสียเวลาบอกหักแล้วคงบ่ตายแค่เสียใจที่เขาใจละปาดความเจ็บดึกถิ่มเข้าไปให้หายใจอยู่ ปล่อยเข้าไปโลดสายอย่าไปเสียดายหักห่างห่างหลุดลอย ที่แน่ใจอย่าไปเสียเวลาบอกหักแล้วคงบ่แค่เสียใจที่เขาใจละปาดความเจ็บดึกถิ่มเข้าไปให้หายใจอยู่ สำนีบ่พอตาย